สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพามาดูเหรียญหลักของสายนะครับแต่ว่า จะเป็นเนื้อล่างๆนะครับ เนื้อที่ผมนำตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จะเป็นเนื้อทองฝาบาท จัดสร้างทั้งหมด 4,972 เหรียญนะครับ ก็ถือเป็นเนื้อล่างๆนะครับของเสมา6รอบปี 53 หลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับ สำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญหลักนะครับของสายหลวงพ่อสาคร เหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นจัดว่าเป็นเหรียญหลักอันดับหนึ่งของสายแล้วนะครับ สำหรับเนื้อทองฝาบาทนะครับสิ่งที่เพื่อนๆนะครับควรพึงระวังนะครับ ก็คือเหรียญเนื้อทองฝาบาทเนี่ย หลายๆเหรียญนะครับจะมีรอยลาเพราะฉะนั้นนะครับต้องเลือก ดีๆนะครับส่องดีๆนะครับ เก็บสวยๆนะครับอย่าให้มีรอยลาน ส่วนราคานะครับที่ เขาประเมินกันจากอะไรนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยจมูกนะครับจมูกพระต้องสวยนะครับผิวเหรียญ ต้องสวยๆนะครับองค์นี้อาจจะมีคราบดำนิดหน่อยนะครับ ทองเหลืองเนื้อทองฝาบาทนะครับก็จะเจอกัน อยู่บ่อยๆนะครับพวกคราบต่างๆนะครับก็ พระอายุ10 กว่าปีนะครับก็ต้องพบเจอบ้างนะครับเป็นปกตินะครับก็ ลองดูเอานะครับที่ สวยๆมีคราบน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับหมายเลขนะครับ พระมีหมายเลขทุกองค์นะครับตอกโค้ด โค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับ เลข2หลัก3หลัก4หลักนะครับก็จะราคาแตกต่างกัน นะครับ สำหรับค่านิยมนะครับ เหรียญเสมาเนื้อทองฝาบาท เลขธรรมดานะครับก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก 3,000 ถึง 3,500 นะครับสวยๆนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณนี้เองนะครับเมื่อก่อนช่วงแรงๆนะครับเล่นกันเหรียญละเกือบหมื่น ราคาก็ลงมาเยอะนะครับเลข2หลักก็ต้องว่ากันเกิน 5,000 องค์นี้ตามตัวอย่างก็จะมีรอยจานด้วย เวลาเลือกหานะครับจะต้องระวังนะครับ เหรียญเนื้อนี้นะครับส่วนมากจะมีรอยลาน หาสวยๆแบบไม่มีลานนะครับเวลาวันไหนเราอยากจะขายเนี่ยก็จะขายง่ายหน่อยนะครับ เหรียญมีลานเนี่ยราคาก็จะถูกลงจากราคา เดิมนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เอามาให้ศึกษากันนะครับเหรียญรุ่นนี้มีเก๊ เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษานะครับก่อนสะสมนะครับ